สวัสดีครับ ผมชื่ออัลฟ่า วันนี้จะมาอ่านพระธรรมอพยพบทที่ 29 ครับ การแต่งตั้งปุโรหิต ต่อไปนี้คือสิ่งที่เจ้าจะทำเพื่อชำระตัวพวกเขาให้บริสุทธิ์ เพื่อพวกเขาจะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา คือจงเอาโคหนุ่มตัวหนึ่งและแกะตัวผู้สองตัว ซึ่งปราศจากตำหนิ ขนมปังไร้เชื้อ ขนมไร้เชื้อคลุกน้ำมัน และขนมแผ่นบางไร้เชื้อ ทาน้ำมัน ขนมเหล่านี้จงทำด้วยแป้งข้าวสาลีอย่างดี แล้วจงใส่ขนมเหล่านั้นไว้ในกระบุงเดียวกัน จงนำมาพร้อมกับโคตัวผู้ และลูกแกะตัวผู้สองตัว จงนำอาโรนและบรรดาบุตรของเขาไปที่ประตูเต็นท์นัดพบ แล้วจงชำระตัวเขาทั้งหลายด้วยน้ำ จงสวมเสื้อตำแหน่งของปุโรหิตให้อาโรน คือเสื้อยาวกรอมเท้า เสื้อคลุมที่เขากับเอโฟด เสื้อเอโฟด และทับทรวง และผูกสายของเอโฟดที่ทออย่างประณีตให้แน่น จงโพกผ้ามาลาที่ศีรษะของอาโรน และจงสวมมงกุฎบริสุทธิ์ทับผ้ามาลา จงเอาน้ำมันเจิมเทลงบนศีรษะของเขาและเจิมตั้งเขาไว้ จงนำบรรดาบุตรชายของเขามาสวมเสื้อยาวกรอมเท้าให้ แล้วจงคาดเอวอาโรน และบรรดาบุตรของเขาด้วยสายรัดเอว และจงคาดหมวกให้พวกเขา แล้วเขาก็จะเป็นปุโรหิตตามกฎเกณฑ์เมืองนิดดังนี้แหละ เจ้าจงสถาปนาอาโรนและบรรดาบุตรชายของเขาไว้ เจ้าจงนำโคตัวผู้มาที่หน้าเต็นท์นัดพบ ให้อาโรนกับบรรดาบุตรของเขาวางมือลงบนหัวโคนั้น แล้วจงฆ่าโคตัวนั้นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ที่ประตูเต็นท์นัดพบ จงเอานิ้วมือจุ่มเลือดโคนั้น ทาที่เชิงงอนของแท่นบูชาบ้าง ส่วนเลือดที่เหลือทั้งหมดจงเทที่ฐานแท่นบูชา เจ้าจงเอาไขมันทั้งหมดที่หุ้มเครื่องใน เอาไขเหนือตับ และเอาไตทั้งคู่กับไขมันที่ติดไตนั้นมาเผาบนแท่นบูชา แต่เนื้อกับหนัง และมูลของโคนั้น จงเผาไฟเสียนอกค่าย นี่เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป เจ้าจงนำแกะตัวผู้ตัวหนึ่งมา แล้วอาโรนกับบรรดาบุตรของเขาวางมือบนหัวแกะนั้น แล้วจงฆ่าแกะตัวนั้น และเอาเลือดพรมไปรอบๆ ท่านจงสับแกะตัวนั้นออกเป็นท่อนๆ แล้วจงล้างเครื่องในกับขาของมัน แล้ววางส่วนอื่นๆ และส่วนหัวของมัน แล้วจงเผาแกะตัวนั้นทิ้ง ตัวบนแท่นบูชา เป็นเครื่องบูชาเผาตัวทั้งถวายแด่พระยาเวห์และกลิ่นพอพระทัย และเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์ เจ้าจงนำแกะตัวผู้อีกหนึ่งตัว เป็นแกะที่ใช้สำหรับการสถาปนา แล้วเอาให้อาโรนบุตรของเขาวางบนหัวแกะนั้น แล้วจงฆ่าแกะตัวนั้น เอาเลือดส่วนหนึ่งที่ทาที่ปลายใบหูของข้างขวาของอาโรน และของบุตรชายของเขา และที่หัวแม่มือข้างขวา และที่หัวแม่เท้าข้างขวาของพวกเขา แล้วจงพรมเลือดรอบๆแท่นบูชา จงเอาเลือดที่อยู่บนแท่นบูชา กับน้ำมันเจิมนั้น ประพรมอาโรนและเสื้อตำแหน่งของเขา จงประพรมบรรดาบุตรของเขา และเสื้อตำแหน่งของพวกเขาด้วย อาโรนและเสื้อตำแหน่งของเขาจะบริสุทธิ์ รวมทั้งบุตรของเขาและเสื้อตำแหน่งของพวกเขาด้วย เจ้าจงเอาไขมันแกะตัวผู้ หางอ้วนใหญ่ ไขมันที่ติดเครื่องใน ไขของตับ อีกทั้งไตทั้งคู่กับไขมันที่ติดอยู่ รวมทั้งโคนขาขวาด้วย เพราะเป็นแกะที่ใช้สำหรับการสถาปนา กับขนมปังก้อนหนึ่ง และขนมคลุกน้ำมันแผ่นหนึ่ง และขนมปังบางแผ่นหนึ่ง จากกระบุงขนมปังไร้เชื้อ ซึ่งอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ แล้วจงวางทุกอย่างนี้ในมือทั้งคู่ของอาโรนและของบรรดาบุตรของเขา และจงโบกถวายของเหล่านี้ เป็นเครื่องโบกถวายแด่พระยาเวห์ แล้วจงรับสิ่งเหล่านี้จากมือของพวกเขา แล้วนำไปเผารวมกับเครื่องบูชา เผาทั้งตัวบนแท่นบูชา เป็นกลิ่นที่พอพระทัยแด่พระยาเวห์ เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์ จงเอาเนื้อส่วนอกจากแกะตัวผู้ซึ่งเป็นแกะสำหรับ สถาปนาอาโรนมาโบกถวายเป็นเครื่องโบกถวายแด่พระยาเวห์ และมันจะเป็นส่วนแบ่งของเจ้า และจงแยกเอาเนื้ออกของแกะตัวผู้ที่โบกถวาย กับเนื้อโคนขาที่ถวาย ออกจากแกะที่ใช้สำหรับสถาปนาปุโรหิต ซึ่งเป็นส่วนของอาโรนและบุตรของเขา สิ่งเหล่านี้เป็นส่วนที่อาโรนและบุตรของเขาจะได้รับจากชนชาติอิสราเอล มันเป็นกฎเนืองนิตย์ เพราะเป็นส่วนที่ชนชาติอิสราเอลจะให้ปุโรหิตจากเครื่องสันติบูชา คือจากเครื่องถวายที่พวกเขาถวายแด่พระยาเวห์ เสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์ของอาโรนจะเป็นของเชื้อสายของเขาสืบต่อไป ให้พวกเขาสวมเมื่อได้รับการเจิมและได้รับการสถาปนา จงให้บุตรซึ่งจะเป็นปุโรหิตแทนอาโรนสวมเสื้อตำแหน่งนั้นครบ7 วัน ขณะที่เขามายังเต็นท์นัดพบ เพื่อปฏิบัติในวิสุทธิสถาน จงเอาเนื้อแกะตัวผู้สำหรับสถาปนาปุโรหิต มาต้มในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วให้อาโรนกับบุตรของเขากินเนื้อแกะบนขนมปังที่ในกระบุงที่ประตูเต็นท์นัดพบ ให้พวกเขากินเนื้อของซึ่งนำมาบูชาลบมลทิน เพื่อจะสถาปนาและชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์แต่คนอื่นๆจะกินไม่ได้ เพราะเป็นของบริสุทธิ์ และถ้าเนื้อที่ใช้ในพิธีสถาปนาปุโรหิต และขนมปังนั้นยังเหลืออยู่จนรุ่งเช้า ก็ให้เผาไฟเสียห้ามกินเพราะเป็นของบริสุทธิ์ ดังนั้นจงทำกับอาโรนและบุตรของเขาตามทุกสิ่งที่เราได้บัญชาเจ้า จงทำพิธีสถาปนาพวกเขาตลอด7 วัน โดยแต่ละวันจงนำโคผู้ตัวหนึ่งมาถวายเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป และจงถวายเครื่องบูชาลบมลทินของแท่นบูชา จงเจิมแท่นนั้นเพื่อให้มันบริสุทธิ์ จงลบมลทินแท่นนั้นทั้ง7 วัน และชำระให้มันบริสุทธิ์ แล้วแท่นนั้นจะบริสุทธิ์ที่สุด สิ่งใดๆที่ต้องถูกแท่นนั้นก็จะบริสุทธิ์ด้วย การถวายบูชาประจำวัน ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เจ้าต้องถวายบนแท่นบูชานั้นทุกวันตลอดไป คือลูกแกะ2 ตัวอายุ1 ปี จงนำลูกแกะหนึ่งมาบูชาเวลาเช้า และอีกหนึ่งมาบูชาเวลาเย็น พร้อมกับลูกแกะตัวที่หนึ่งนั้น จงถวายแป้งอย่างดี 1 กิโลกรัม เคล้าน้ำมันที่สกัดไว้นั้น 1 ลิตร และเหล้าองุ่น 1 ลิตรเป็นเครื่องดื่มบูชา จงถวายลูกแกะอีกตัวหนึ่งในเวลาเย็น และจงถวายเครื่องธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาคู่กันด้วย เหมือนอย่างในเวลาเช้า ให้เป็นกลิ่นพอพระทัย เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟแด่พระยาเวห์ นี่จะเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเสมอไปตลอดชาติพันธุ์ของเจ้า ที่ประตูเต็นท์นัดพบ เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เป็นที่ที่เราจะพบเจ้าทั้งหลาย และจะพูดกับเจ้าที่นั่น เราจะพบกับชนชาติอิสราเอล ณ ที่นั่น และพลับพลานั้นจะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ เราจะชำระเต็นท์นัดพบ และแท่นบูชาให้บริสุทธิ์ และเราจะชำระอาโรนและบุตรของเขาให้บริสุทธิ์ด้วย เพื่อให้เป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา เราจะอยู่ท่ามกลางชนชาติอิสราเอล และจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา เขาทั้งหลายจะรู้ว่าเราคือพระยาเวห์ พระเจ้าของพวกเขา ผู้ได้นำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ เพื่อเราจะอยู่ท่ามกลางเขาทั้งหลาย เราคือพระยาเวห์ พระเจ้าของพวกเขา ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆ ท่านครับ